รู้สึกว่า เหมือนมาเติมน้ำมัน <laughs> เหมือนมาเติมพลังมาชาร์จพลังที่เนี่ย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่LisaWayนะฮะโอ้โหวันนี้มาเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปนะฮะหลังจากที่จบ encore ไปแล้วนะฮะ encore ที่ไม่มีเสือออกมานะฮะทุกคน แอดกิฟถึงกับขำนะฮะเจอมุกคลาสสิกเข้าไปอ่ะก่อนอื่นก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะฮะก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกอย่างหนึ่งคือใจหายนะฮะถามว่าทำไมรู้สึกใจหายใช่ไหมฮะ
เออ
ก็ตอนนี้เนี่ยเรามี Lisa ใช่ไหมแล้วก็อีกทั้ง3สาวเนี่ยอยู่ในเมืองไทยนะฮะ แต่ว่าพอจบลงไปแล้วเนี่ย พวกเขาก็จะจากเราไปที่ประเทศอื่นกันแล้วแอดกิฟ นึกออกไหม
อืม
น้ำตาซึมก็จะใจหายนะฮะถึงแม้ว่าแอดคิดว่าทุกคนเหมือนกันหมดไม่ว่าจะไปดูคอนหรือไม่ดูคอนแค่รู้สึกอุ่นใจที่พวกเขาอยู่ในเมืองไทย
ใช่
<laughs> แต่พอมันจบคอน
ไม่รู้ว่าน้องจะกลับเลยไหมหรือยังไง
ไม่รู้ว่าน้องกลับหรือยังแต่ว่ามันจบคอนแล้วไง
ใช่
ก็คือเหมือนมันจบภารกิจอย่างเป็นทางการตรงนี้ลงไปแล้ว
แล้วเราก็รอให้มีอัลบั้มใหม่
ใช่เพราะงั้นสิ่งที่เป็นความหวังต่อไปก็คืออ่ะรออัลบั้มใหม่ออกรอการมีทัวร์คอนเสิร์ตครั้งใหม่อะไรแบบนี้มันก็
หรือไม่ก็ต้องรอแบรนด์ในไทยไปขอตัวหนูลิส
ใช่ต้องรออย่างเช่นทูมา collab อะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่าที่แบบเราจะได้มาเจอกันแบบนี้อีกหนึ่งครั้งนะฮะอ่ะ พูดก็ว่าเศร้าแล้วนะฮะ moment <laughs> แอดกิฟร้องไม่หยุดเลยพอก่อนแอดกิฟโอ้
เออ
คือจะบอกว่าพูดก็ว่าเศร้าแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แต่ว่าคำพูดบนเวทีของน้องเนี่ยโอ้โหกระชากน้ำตาของแฟนๆเนี่ยออกมาได้แบบกระจุยกระจายนะฮะ อยากจะร้องเป็นเพลงแล้วเกิดแอดกิฟ
ถ้าไม่กลัวเขาด่าแก่ก็ร้องไป
เพลง งั้นไม่เป็นไรนะฮะคือน้องบอกว่ากลับมาที่นี่เนี่ย มันเหมือนกับได้เติมน้ำมันแอดกิฟ
เออ
เติมเชื้อเพลิงเข้าไป
เอ้ย
ทำให้น้องแบบ เท่านั้นแหละฮะประโยคนี้รับรองว่าทุกคนที่เป็นแฟนๆนี่แบบตายสลบกันหมดหน้าเวทีเลยทีเดียวแอดกิฟ
ใช่ ไม่ใช่แค่เติมน้ำมันนะเมื่อกี้น้ำมันก็ล้นเวทีไฟลุกเลยตอนใส่เฟอร์แดงโอ้โห
โอ้โห กะแล้วว่าต้องมี
เรียกว่าหมอลำทั้งคณะนี่ยังไม่แรงเท่าน้องคนเดียว
กะแล้วว่าต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆเนาะ
ใช่
ซึ่ง encore ที่ไทยเราก็พิเศษสุดๆเหมือนกันกับชุดเฟอร์แดงนะฮะก็ต้องบอกว่า
เมื่อวานสีเงิน
เมื่อวานเงินวันนี้แดง
โอ้โหแรงมาก
อ่ะก่อนไปต่อก็ขอบคุณ footage นะฮะที่แฟนเพจของแอดกิฟนะฮะเขาถ่ายมาก็ขออนุญาตนำมาใช้ด้วยนะฮะ
ค่ะ มีคุณกระชามาศแล้วก็
คุณกระชามาศกับคุณชาลิปตันนะฮะ
คุณชาลิตัน แล้วก็อัปเดตตลอดว่าแอดตอนนี้ฝนลงยุ้มยิ้มนู่นนี่นั่นคือแบบน่ารักมากพยายามโหลดวิดีโอโหลดได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะเน็ตล่มแต่ก็แบบทุกคนพยายามสื่อสารกับแอดนะคะโอ้โหขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้ร้องไห้
ใช่ ขอบคุณมากเลยครับ
วันละหลายรอบมากตอนนี้ซึ้งมากเล่ยนะ
ใช แล้วนอกจากนั้นก็ยังรู้สึกได้ยินชื่อคุณชาลิปตันแล้วโอ้แอดชอบกินชามะนาวลิปตันไง
หิว เป็นฉายาในไลน์ของคุณชาลิต้า
ต้องบอกว่า moment เยอะจริงๆให้เล่าในคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยก็คงไม่จบนะฮะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเน้นเรามาซึ้งแอดกิฟเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกคือมันคือหมุดหมายที่ไทยที่จบลงไปแล้ว โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงต่อรู้สึกเศร้า
แล้วก็น้องแชงมีร้องเพลงไทยอีกแล้ว
น้องแชงร้องเพลงของวงซิงคูล่าป่ะ
เบาๆซึ่งน้องไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันเหมือนคาราโอเกะที่ลืมแบบเปลี่ยนเวอร์อะจน
ใช่ป่ะ Lisa สอนหรือร้องเองอันเนี้ย
ป่าลิสเขาสอนไว้แล้ววันนี้ร้องได้หน่อยนึงแล้วป่าลิสก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวแชง
ใช่ไหม
you ต้องร้องเพลงใหม่นะน้องแชงบอกว่า
อ๋อ
you สอนเราสิแล้วทุกคนแล้วก็พูดพร้อมกันว่าเอารอบหน้าเนาะ
อ๋อ น้องแชงพาย้อนยุค
โอ้อยากให้มีรอบหน้ามาก็ฝึกไว้เพลงเดียวไงนึกออกมาแม่นเพลงเดียวแล้วแบบน่าเอ็นดูแล้วแบบทุกคนกำลังร้องด้วยกันเลยนะจนป่าลิสหันมาเบรกเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> อันนี้ฮามากอยากให้เปลี่ยนเพลง
ไม่รู้ว่าป่าน ไม่รู้ว่าป่านนี้ทั้งสี่คนเนี่ยกำลังไปดินเนอร์กันอยู่หรือเปล่านะฮะ
โอ้ยป่านี้จัดมื้อหนักๆให้เพื่อนสาวแล
อาหารไทยท้ี่
ว
ทั้งสี่สาวเขา crazy อยู่แล้วเนอะ
ใช
Lisa ต้องเป็นเจ้าบ้านแน่นอนงานนี้
่ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่สัมผัสได้เองเนาะรู้สึกว่าทุกคนมีความตั้งใจมากๆพอเป็นแบบคือทุกเวทีตั้งใจอยู่แล้วสำหรับสี่สาวแต่พอเป็น hometown
อืม
เป็นบ้านเกิดของลิสแล้วรู้ว่าบอกโอ้ยแบบคนไทยคลั่งไคล้ Lisa มากก็แบบ
ใช่
จัดเต็มให้ด้วยเนาะ
ความรู้สึกอีกอย่างนอกจากนั้นเนี่ยคือรู้สึกว่าอ่ะที่แอดกิฟพูดไปถูกต้องว่าเป็น
น่ารักอะ แอดแก๊ปว่าไง
hometown Lisa จัดหนักจัดเต็มใช่ป่ะรู้สึกว่าเพื่อนอีก3คนเนี่ยเขาก็แบบเข้าใจว่านี่คือ hometown ของเพื่อนเหมือนกันเพราะงั้นเขาใส่เต็มกันจริงๆอ่ะ
ใช่ พิเศษอะเออพิเศษมาก
และแอดคิดว่าอาหารไทยเนี่ยผูกพันกับทั้ง4คนแน่ๆรู้สึกจะชอบที่แบบ Bangkok กันมากประเทศกรุงเทพเนี่ย
ก็คือไม่รู้ว่าลิสอะเติมอะไรให้แชงเข้าไปวันนี้แรงมากก็เลยแบบอาจจะเป็นอะไรผัดไทยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจหรือจะเป็นส้มตำ
แรงมาก อ๋อเต้นไม่หยุดเลยวันเนี้ย
แต่ที่แน่ๆแฟนๆทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นได้เติมน้ำมันให้กับ Lisa ไปแล้วนะฮะ
ใช่ น่ารักมาก
โอ้โหเป็นคำพูด moment จริง
ไม่อยากมาเล่าอย่างเงี้ยน้องเพราะว่ามันแบบมันจบ encore แล้วเราแบบเราแทบจะไม่อยากเชื่อว่าเออทั้งสี่สาวอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่แบงคอกของเราแล้วก็
ๆมันใจหายไง เหมือนที่พูดมาทั้งคลิปนั่นแหละ
เออกำลังจะบินกลับแล้วเลยแบบนี้เศร้าจุง
อ่ะคลิปนี้สั้นๆครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับน้องเราจะมาอัปเดตกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า